เจ็ดเดือนบรรลุธรรมเดือนที่สี่วันที่ยี่สิบหกถึงสามสิบ มุมมองใหม่เกี่ยวกับสมาธิและอุเบกขา แต่เดิมฉันตั้งแง่ว่าถ้าจิตยังไหวๆไม่ถือว่าเป็นสมาธิอันเป็นองค์ที่หกของโพชฌงค์แต่มาบัดนี้หลังจากปฏิบัติรู้ขันธ์โดยความเป็นภาวะเกิดดับได้หนึ่งเดือนเต็ม ความเชื่อเดิมก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย คือเห็นว่าสมาธิในโพชฌงค์นั้นเอาแค่ตั้งมั่นชั่วคราวพอเห็นขันธ์เกิดดับแบบเงียบกริบได้ก็พอ ไม่ต้องถึงขนาดตั้งมั่นจนไม่ไหวติงเลยแบบฌาน การรู้เกิดดับโดยไม่มีปรุงแต่งหลังรู้นั่นเอง จิตจะมาตั้งมั่นรู้อยู่กับจิตเอง ทิ้งฐานสติหยาบๆเช่นลมหายใจและอิริยาบถชั่วคราวจนกว่าจิตจะหยาบลง อันนั้นก็ต้องหันกลับไปเกาะราวใหม่เป็นธรรมดา เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่กับสภาพรู้ของตัวเอง ไม่เพ่งจุดใดจุดหนึ่ง ไวต่อการทราบชัดว่าขันธ์หนึ่งเกิดขึ้นขันธ์นั้นดับลง ในที่สุดแม้แต่ความตั้งมั่นรู้ก็กลายเป็นแค่สภาพหนึ่ง ไม่น่ายินดีไม่น่าเสียใจความวางเฉยในจิตก็ปรากฏเอง พอสักแต่ปฏิบัติเพื่อรู้เห็นเกิดดับ จิตไม่มีความจงใจ ก็เผอิญได้อ่านสูตรอันมีค่าอีกสูตรหนึ่ง คือเจตนาสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสฝากไว้แก่ผู้อยู่ในระหว่างทางแห่งความเพียรเพื่อมรรคผล สรุปโดยรวมคือไม่ต้องอยากไม่ต้องตั้งเจตนา แต่ถ้าทำเหตุถูกผลที่ถูกย่อมปรากฏตามมาเอง ซึ่งมองย้อนเส้นทางของตัวเองแล้ว ก็เห็นชัดว่ากำลังอยู่ที่ตรงไหน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลไม่ต้องทำด้วยเจตนาว่าขอความไม่เดือดร้อนจงเกิดขึ้นแก่เราเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ความไม่เดือดร้อนเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลนี้ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่มีความเดือดร้อนไม่ต้องทำด้วยเจตนาว่าขอความปราโมทย์จงเกิดขึ้นแก่เราเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ความปราโมทย์เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ไม่มีความเดือดร้อนนี้ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้มีความปราโมทย์ไม่ต้องทำด้วยเจตนาว่าขอปีติจงเกิดขึ้นแก่เราเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ปีติเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้มีความปราโมทย์นี้ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้มีใจประกอบด้วยปีติไม่ต้องทำด้วยเจตนาว่าขอกายของเราจงสงบเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่กายของบุคคลผู้มีใจประกอบด้วยปีติสงบนี้ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้มีกายสงบแล้วไม่ต้องทำด้วยเจตนาว่าขอเราจงเสวยสุขเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลผู้มีกายสงบแล้วเสวยสุขนี้ ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้มีสุขไม่ต้องทำด้วยเจตนาว่าขอจิตของเราจงตั้งมั่นเถิดดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่จิตของบุคคลผู้มีสุขตั้งมั่นนี้ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้มีจิตตั้งมั่นไม่ต้องทำด้วยเจตนาว่าขอเราจงรู้จงเห็นตามเป็นจริงเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วรู้เห็นตามเป็นจริงนี้ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้รู้เห็นตามเป็นจริงไม่ต้องทำด้วยเจตนาว่าขอเราจงเบื่อหน่ายเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลผู้รู้เห็นตามเป็นจริงเบื่อหน่ายนี้ ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้มีจิตคลายกำหนัดแล้วไม่ต้องทำด้วยเจตนาว่าขอเราจงทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติญาณทัศนะเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลคลายกำหนัดแล้วทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติญาณทัศนะนี้ ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมะทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมะทั้งหลาย ธรรมะทั้งหลาย ย่อมยังธรรมะทั้งหลายให้บริบูรณ์ เพื่อการถึงฝั่งคือนิพพาน จากสถานอันมิใช่ฝั่งคือสังสารวัฏด้วยประการฉะนี้แล สรุปสิ่งที่ได้จากเดือนที่สี่ หนึ่ง เห็นขันธ์เกิดดับทั้งหยาบและละเอียด อย่างหยาบคือต้องตั้งใจกำหนด และผลอาจเป็นความปรุงแต่งตามหลังความรู้เกิดดับ อย่างละเอียดคือไม่มีความตั้งใจกำหนด เพราะจิตตื่นรู้อยู่เอง และผลจะเป็นความเงียบนิ่งตื่นรู้แบบไม่ต้องมีฐานที่ตั้งหยาบหยาบ สอง ฉันรู้สึกว่ามาเกินครึ่งทางมรรคผล เบาหัวอก โลกปรากฏเป็นความโล่งว่าง ถึงยังไม่บรรลุธรรม ก็พอใจในสภาพที่ตัวเองเข้าถึงมากพออยู่แล้ว